สวัสดีครับเกษตรนคร Channel วันนี้ผมก็จะพาชมวิวข้างทางนะครับ ที่ ชาวบ้านเขาตากข้าวกัน เพราะ ฤดูนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ผมก็ เขาก็ตากข้างทางกัน เพราะว่า ในที่นาก็ไม่มีที่ให้ตากเนาะมันเป็นน้ำขังมีน้ำขังอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้ไปตากที่ไหนเขาก็มาตาก บนถนนท้องถนนกันนะครับเนาะก็ปีละครั้ง ไปชมกันเลยครับ ข้างทางก็จะมีชาวบ้านเขาตากข้าวนะครับ ตลอดแนวทางเนาะชาวบ้านเขาจะตากข้าวครับ เจอผู้ใหญ่ด้วย ผู้ใหญ่หมู่17 <laughs> ผู้ใหญ่สันติ รถติด รถก็จะมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่เหยียบข้าวชาวบ้านเขาก็จะจอด ให้เราผ่านไปก่อนนะครับ นี่เข้ามาในหมู่บ้านก็จะ ไม่มีกลางหมู่บ้านจะไม่มีจะมีอยู่นอกๆรอบนอกนะครับ ถนนเป็นคลื่น รถคันนี้เขาขับเนี่ยผมตามเข้ามาเหมือนคนแก่ขับเลย เขาจะขับช้ามาก ก็สองข้างทางนะครับเขาก็จะ ตากข้าวเนาะก็ให้ดู <laughs> ให้ดูวิวแล้วกันนะครับคลิปนี้ เนี่ยครับกองข้าวเขา ซ้ายมือครับ ก็จะมีตากข้าวเนาะ โอ้ นะครับก็จะเต็มไปด้วยชาวบ้านเขาตากข้าวนะครับ ข้างหน้าจะเป็นหลักกิโลที่เมื่อก่อนจะบูมจะฮิตมากเลยนะครับ ตรงนี้ครับจะหลักกิโลให้หวยนะครับ ชาวบ้านก็จะตากข้าวนะครับ เมื่อกี้เป็นหลักกิโลชื่อดังของตำบลตรึมนะครับเมื่อกี้ เนี่ยเขาก็จะมีข้าวตลอดแนวทางเลยนะครับ เขาก็จะตากข้าวกัน ก็ปีละครั้งเนาะ นี่ครับ ตากข้าวกันก็ให้ดูวิวสองข้างทางชาวบ้านตากข้าวนะครับคลิปเนี้ย โอ้ยเจ้านี้ข้าวเยอะ ครับข้าวเยอะ มอเตอร์ไซค์ก็จะแซงไม่ได้นะเนี่ย มอเตอร์ไซค์ก็จะแซงไม่ได้นะครับ มอเตอร์ไซค์คันหน้าเขาเห็นรถหรือเปล่านะ อันนี้ในหมู่บ้านจะเข้าหมู่บ้านอันนี้เขาจะ โอ้ยอันนี้กองใหญ่ มอเตอร์ไซค์คันนี้เหมือนเขาไม่เห็นรถนะ เห็นไหมเขาไม่เห็นจริงด้วย รถพ่วงมอเตอร์ไซค์ขายของ นี่ก็เป็นบ้านตรึมหมู่ 16 นะครับ ตำบลตรึมนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นหมู่บ้านชาวกุยนะครับ เขาจะพูดภาษากุยนะครับ หรือภาษาสวยนะครับ ภาษากลางก็ภาษาภาคกลางนั่นนะครับ ภาคกลางเนาะ ภาษาพื้นถิ่นก็เป็นภาษาชาวกุยหรือภาษา สวยนะครับ ขวามือก็จะเป็นวัด บ้านตรึมนะครับ วัดบ้านตรึมเนาะ หมู่ 1นะครับ ตำบลตรึม จะมีรถออกมา จะออกหรือจะเข้าครับนะ ไม่หลบเลยผมต้องหลบหน่อย นี่ก็จะอยู่หมู่ 1นะครับตำบลตรึม ก็จะเป็นหมู่ที่ใหญ่ที่สุดในตำบลตรึมนะครับ ผู้สูงอายุก็จะเยอะเยอะสุดนะครับ ก็คือหมู่ 1นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเกษตรนักปัช Channel ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ